หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
อ้ามื้อนี้มันไปไสเบิดวะคนวะ มันคือเงียบแท้เนาะ มันสิได้หดบ่ล่ะมื้อนี้ มันคือเงียบแฮงแท้ละมื้อนี้ฮึ โอ้ยแม่นบ่น้อนี่เนาะ อ้า คือมีจีรีเอาแท้เด้นี่แหม อ้า อืมอืม อ้า โอ้ย คือมีแท้เนาะ เออ โอ้ย โอ้ย ตาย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  มิดจีรีมิดอ้อนซ่อนเถอะเนาะบาดนี้เนาะ เอ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
โอ้ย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 
มาแล้วมาแล้ว
อย่าสาดข่อยอย่าสาดข่อยโทรศัพท์ข่อยสิเปียกโทรศัพท์ข่อยสิเปียกอ้ายเอ้ย
โทรศัพท์สีเปียก
เออข่อยสิไปหาผู้บ่าวอยู่โทรศัพท์ข่อยสิเปียก
ข่อยทาแป้งได้ยี่บ่
ได้อยู่ได้อยู่อย่าท่าหลายเด้อมันสิม่วนเด้อ
ทาน้อยๆอุ้ยทาน้อยๆ
เออท่าน้อยจะท่าข่อยหลายเด้ออ้ายเด้อ ข่อยสิไปหาผู้บ่าวอยู่อย่าท่าข่อยหลายเด้ออ้ายเด้อ น้อยๆเด้อบ่อ้ายน้อยๆเด้อ น้อยแล้วบ่อ้ายนี่
กะซ้ำนี่ล่ะ
เจ้าแน่ใจบ่ว่าน้อยนี่
กะน้อยแล้วล่ะนี่ละจ้าน้อยๆบ่เฮาบ่เฮาบ่เฮาแน่นอน
หมาสิบ่เห่าข้อยแท้แม่นบ่อ้าย บ่เห่าเนาะ
เออบ่แน่นอนเดี๋ยวเอาอีกก็จะเอาเปกแม่จังหน่อยมันจะค่อยสิไป
ห่วย มันสิดีอยู่บ่ล่ะอ้าย
มันจะค่อยคุยผู้บ่าวได้ถึกเนาะ
มามันสิบ่ลิ้นรั่วบ่อ้าย
จังหน่อยจังหน่อยจังหน่อย
อืมคือหลายแท้ล่ะอ้ายโอ้ยข้อยกินบ่ได้แหม
อ่าจังหน่อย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 
ผื่นสิขึ้นข่อยเดะนี่ข้อยกินเหล้าขาวแล้วผื่นขึ้น
เสื้อข่อย
เพิ่นว่าอั่นผู้สาวอย่าให้กินเหล้าขาวเด้อ้าย อื้อเหม็น
เออ
น้อยน้อยเนาะอ้ายเนาะ
เอาจังหน่อยจังหน่อยจังหน่อย จังหน่อยจังหน่อย เอ้ย
เอาอีกแหน่นะอ้ายจักเป๊ก
อีกจักเป็ก
เออกำลังออกร้อนวาบๆเลยเด้อ้ายเอาอีก
อีกจักเป็กน้อยจักหน่อยน้อยจักเป็ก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 
จักเป๊กนะอ้ายอีกจักเป๊กนะ โอ้ย
เอา ยก ปี๊ด ปี๊ด
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสองสงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม้แต่ฝีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ